ไอ้ผมมันก็ฝ่ายชอบวิพากษ์วิจารณ์การเมืองก็มีแนวความคิดอีกแนวความคิดนะครับ ที่อยากจะฝากไปยังพรรคสีส้มพรรคประชาชนฝากไปยังคุณเท้งกรรมการบริหารพรรคและผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจทุกท่าน แล้วก็พูดเผื่อไปยังแฟนคลับด้อมส้มทุกคนครับ ในกรณีที่จะโหวตนายอนุทินเป็นนายก แล้วสุดท้ายก็ทำ เอ็ม โอ เอ กันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคของนายอนุทินคือพรรคภูมิใจไทยซึ่งผมบอกแล้วพรรคภูมิใจไทยทุกตัวตนคนในพรรคภูมิใจไทย ผมไม่เคยศรัทธาเลยแม้แต่นิดเดียวและแม้แต่คนเดียว คราวนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาคิดนะครับ ว่าถ้าหากวันเนี้ย เริ่มต้นเลยพรรคพรรคประชาชนเนี่ยอย่างแรกเลยต้องเข้าใจอยู่นะคนสิบสี่ล้านคนเนี่ยเลือกคุณมาเป็นรัฐบาล เลือกคุณมาบริหารประเทศ แต่โอละโอกาสคุณไม่ได้บริหารประเทศก็มันผ่านไปแล้วล่ะแต่ครั้งเนี้ย การที่นายอนุทินมาชวนคุณไปเข้าร่วมรัฐบาล แต่คุณรับที่จะโหวตให้นายอนุทินโดยไม่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย ผมว่าคุณตัดสินใจผิดนะ ทำไมว่าตัดสินใจผิดครับ เพราะครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่คุณต้องแสดงฝีมือ ระยะเวลาเกือบสองปีที่เหลือเนี่ยครับถ้าคุณจะเข้าร่วมรัฐบาลโดยการโหวตนายอนุทินเนี่ยคุณจะไปโหวตให้มันเสียเปล่าทำไมทำไมคุณไม่ไปเป็นฝ่ายบริหารด้วยโอเคคุณไม่ได้เป็นนายก แต่คุณเป็นรองนายกได้ และคุณก็ยึดกระทรวงสำคัญมหาดไทยยึดมาคมนาคมยึดมาพาณิชย์ยึดมาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมยึดมาศึกษาธิการยึดมา การคลังยึดมาพลังงานยึดมาเป็นไงคุณถูกฟ้องร้องนั่นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพลังงานจนถูกฟ้องร้องเป็นไงแรงงานยึดมาดูที่อนุทินจะให้คุณไหม แต่ทำไมแลกกับสี่เดือนครั้งนี้ทำไมอนุทินเอาทุก ทุกข้อเรียกร้องของคุณทำไมก็เอาคิดให้ดี แต่ในทางกลับกันถ้าคุณไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเสียเลยและคุณก็โชว์ฝีไม้ลายมือ อย่าลืมนะครับ แค่วอร์มข้างสนามติดชึ่งที่จึงวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้โอเคคุณทำงานฝ่ายค้านคุณผ่านผลงานคุณเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เราประทับจิตเราประทับใจในผลงานของพวกคุณแต่เป็นฝ่ายบริหารดูบ้างสิครับถึงคุณไม่ได้เป็นนายก แต่คุณเท้งเป็นรองนายกได้ คุณไหมเป็นเจ้ากระทรวงการคลังได้กระทรวงอุตสาหกรรมคุณวิโรจน์เป็นได้กระทรวงกลาโหมคุณวิโรจน์เป็นได้ เออหรือเอาใครมาเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคุณเข้าไปอยู่ในการบริหารนั้นด้วยและลากไปให้สุดเลยไม่ต้องไปยุบสภา ลากไปให้สุดและโชว์ฝีไม้ลายมืออันไหนที่ติดอันไหนที่ขัดคุณจะได้ ลองบริหารดูมั่งนี่เป็นโอกาสแต่วันนี้คุณกลับละทิ้งโอกาส คุณจะโชว์โก้โชว์เก๋โชว์สวยผมจะบอกให้นะการเปลี่ยนแปลงการเมืองในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตราบใดถ้าคุณยังไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นคุณควรเข้าสู่อำนาจก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าการบริหารกับการเต้นวอร์มอยู่ข้างสนามมันต่างกันอย่างไร วอร์มอยู่ข้างสนามทาน้ำมันมวยกล้ามเนื้อเป็นมัดมัดกระฉับกระเฉงคิดว่ามีเรี่ยวมีแรงแต่ยังไม่เคยลงสนามจริงว่า พละกำลังที่คุณซ้อมไว้พอไปลงสนามจริงห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีมันเหนื่อยแค่ไหนคุณเห็นสนามเขียวๆหญ้าเรียบกริบคุณรู้ไหมตรงไหนน้ำขัง <coughs> คุณรู้ไหมตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อคุณรู้ไหมแรงลมมันไปยังไงมีผลต่อการเตะโค้งไม่โค้งเตะเต็มข้อยังไงสายโค้งสายโป้งสายก้อยยังไงคุณรู้ไหมเพราะคุณไม่เคยลงสนามจริง เพราะฉะนั้นครั้งนี้พรรคประชาชนคุณเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนจากโหวตอนุทินเฉยๆมาเป็นขอเป็นรัฐบาลด้วยแล้วยึดกระทรวงสำคัญสำคัญอย่างแรกที่คุณจะเห็นว่าหนึ่งอนุทินยอมคุณไหม สองคนในพรรคอนุทินยอมคุณไหมและที่สำคัญจะได้เคลียร์ไอ้เห็บที่โดดมาจากสัตว์ตัวอื่นแล้วมาเกาะอยู่กับสัตว์ตัวใหม่เนี่ยมันจะได้โดดหนีถ้าเกิดคุณไปพรรคร่วมรัฐบาลด้วยคุณยอมรับได้ไง ฮะ คุณเอาไอ้เฮงชลบุรีมาเป็นรัฐมนตรีคุณจะยกมือให้อนุทินคุณได้ไอ้เฮงมาเป็นรัฐมนตรีซึ่งมันฟ้องร้องคุณรัชนกศรีแก้วกับคุณสหัสวัตเนี่ยคุณเอาอย่างนั้นไง และคุณถูกยุบพรรคมาเพราะใคร และครั้งที่แล้วเมื่อปีหกหกอนุทินไม่โหวตคุณ และเป็นไงครับการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้มันไม่ได้สวยงามแต่การเมืองจะเดินต่อได้ต่อเมื่อคุณมีอำนาจ แต่ถ้าคุณไม่มีอำนาจคุณแหกไปแหกปากไปแหกปากไปคุณแก้อะไรได้ เพราะฉะนั้นฟังผมไม่ดีพรรคประชาชนและแฟนคลับแชร์แชร์นะแชร์นะเรื่องนี้สำคัญนะแชร์ไปถึงหูพรรคประชาชน เปลี่ยนจากโหวตอนุทินอย่างเดียวเป็นบริหารประเทศด้วย <coughs> เป็นรองนายกแล้วไปคุมกระทรวงสำคัญอย่างแรกที่คุณจะเห็นเลย ข้อต่อรองจะเกิดขึ้นคนในพรรคอนุทินจะต้องรู้โวยวายและไม่พอใจเพราะอะไรผลประโยชน์มันน้อยลงไงกลับไปคิดดูพรรคประชาชนแชร์ด้วยแชร์แชร์